ผมชื่อเด็กชายทีพอตครับ เกิดวันที่ สอง มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้อายุเดือนกว่าๆ เป็นผู้ชายนะครับ เป็นเปอร์เซียผสมเมนคูนนะครับ น่ารัก นี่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 ซนจริงๆ ไว้กำลังกินกำลังซน ทีพอต ทีพอต สนใจทักมาได้นะครับ สนใจทักมาได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สนมาก ดื้อด้วย ติดคนนะครับ ตอนนี้เขากำลังติดคน ออกไม่ได้เลย ร้องตาม <laughs> ลงล่างเลย ลงล่างกึ๊บ วิ่ง ทีพอต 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 ทีพอตครับ ทีพอตครับ ทีพอต ทีพอต วิ่งวิ่งวิ่ง